สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีเรื่องราวความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่เกี่ยวกับวงการกีฬาไทยของเรามาฝากกันดังเช่นเคย โดยใน episode นี้จะเป็นเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวจอร์เจียที่พวกเขาไม่สบอารมณ์กันนักหลังจากที่ทีมชาติชุดใหญ่ของเขาได้เปิดเผยโปรแกรมการอุ่นเครื่องในบ้านอย่างเป็นทางการออกมาสองแมตช์ด้วยกันนั่นก็คือการเปิดบ้านเจอกับทีมชาติมองโกเลียในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมและเปิดบ้านพบกับทีมชาติไทยของเราในวันที่ สิบสอง ตุลาคมปีนี้ ซึ่งหลังจากที่พวกเขาได้ทราบโปรแกรมอุ่นเครื่องเหล่านี้แฟนบอลชาวจอร์เจียส่วนใหญ่ก็รู้สึกไม่พอใจกันเป็นอย่างมากที่ทีมชาติจอร์เจียของพวกเขาที่มี ranking อยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบแปด ของโลกในปัจจุบันต้องมาอุ่นเครื่องกับทีมที่มีอันดับต่ำกว่าเยอะอย่างมองโกเลียและก็ทีมชาติไทย โดยชาวจอร์เจียเขาได้มีคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้กันไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยแฟนบอลคนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจถึงโปรแกรมการอุ่นเครื่องของทีมชาติจอร์เจียที่ออกมาในครั้งนี้ว่าอะไรคือมองโกเลียอะไรคือไทยแลนด์มันดีกว่าที่คุณจะเล่นเกมอุ่นเครื่องกับทีมสโมสรในจอร์เจีย ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองว่าอย่างน้อยเราก็ควรอุ่นเครื่องกับบางทีมในลีกของจอร์เจียซะดีกว่าคุณไปหาพวกเขามาจากที่ไหนกันคุณรู้เกี่ยวกับพวกเขาได้อย่างไรเมื่อชาติเหล่านี้นั้นไม่ได้ปรากฏอยู่บนแผนที่ของโลกฟุตบอล ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความเกรี้ยวกราดถึงเรื่องนี้ต่อไปด้วยว่าสหพันธ์ฟุตบอลนั้นห่วยแตก ให้ความเคารพกับแฟนบอลกันหน่อยเถอะ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถามต่อไปอีกว่า คุณสามารถบอกเราได้ไหมว่าทำไมถึงต้องเป็นมองโกเลียและไทยแลนด์ มันไม่มีทีมดีๆทีมอื่นสำหรับเราแล้วหรือ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นถึงเกมอุ่นเครื่องกับมองโกเลียและก็ไทยนี้ต่อไปอีกว่า พวกคุณไปหาทีมเหล่านี้มาจากที่ไหนกันผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขามีทีมฟุตบอลด้วย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมต่อไปอีกว่า นั่นละคือประเด็น นี่มาดูเหมือนว่าน่าจะเป็นการอุ่นเครื่องที่มันฟรีหรือไม่พวกเขาก็อาจจ่ายเงินให้กับเราในจำนวนที่มากด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ผมไม่รู้เลยว่ามองโกเลียนั้นเล่นฟุตบอลส่วนไทยนั้นผมก็คิดถึงพวกเขาในเรื่องอื่น ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาบ่นต่อไปอีกว่าพวกคุณไปหาพวกเจงคิดข่านมาจากไหนพวกเขาจะยังลงสนามด้วยดาบกันอยู่หรือเปล่า ส่วนไทยนั้นยิ่งน่าทึ่งกว่าพวกเขาไม่รู้อะไรเลยนอกจากการนวดแผนไทย ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมต่อไปอีกว่าเมื่อคุณได้ยินชื่อของมองโกเลียแล้วก็ไทยแลนด์สิ่งสุดท้ายที่คุณจะจินตนาการถึงเกี่ยวกับพวกเขาก็คือฟุตบอล ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นถึงอันดับโลกของไทยและมองโกเลียว่า ทีมหนึ่งนั้นอันดับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดใน ranking โลก ส่วนอีกทีมนั้นอันดับหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวต่อไปว่า เราเนี่ยถึงในระดับที่ต้องเล่นกับมองโกเลียแล้วหรือแล้วแรงจูงใจอะไรที่ทำให้คุณคิดว่าทีมชาติจอร์เจียจะต้องลงสนามเจอกับทีมไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ด้วยความสงสัยถึงโปรแกรมการอุ่นเครื่องของจอร์เจียเหล่านี้ว่า นี่คุณต้องการจะกระตุ้นกำลังใจของนักเตะหรือว่าอะไรทำไมพวกเขาถึงต้องการเล่นกับทีมที่อ่อนแอเหล่านี้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ในเชิงประชดประชันถึงเกมกระชับมิตรเหล่านี้ด้วยว่า แบบนี้เนี่ยเมื่อไรล่ะที่เราจะต้องไปเจอกับทีมชาติเขมร ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์คาดการณ์ถึงสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในเกมอุ่นเครื่องเจอกับทีมชาติมองโกเลียและก็ทีมชาติไทยของทีมชาติจอร์เจียในครั้งนี้ว่าควิชาเนี่ยคงจะเพิ่มสถิติการยิงประตูอย่างน้อยสามประตูในทั้งสองแมตช์ ซึ่งควิชาควารัสเคเลียเนี่ยคือสตาร์ของทีมชาติจอร์เจียที่ปัจจุบันโชว์ผลงานอันร้อนแรงอยู่กับทีมนาโปลีในศึกกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีครับ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาประชดประชันต่อโปรแกรมอุ่นเครื่องเหล่านี้ว่า มันน่าทึ่งมากช่างเป็นการเลือกคู่ซ้อมที่เต็มไปด้วย skill บางทีเราควรจะเจอกับมองโกเลียก็เพราะว่าเรื่องของประวัติศาสตร์และเจอกับทีมชาติไทยเพราะพวกเขาน่าจะนวดแผนไทยให้กับผู้เล่นเราละมั้ง ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมว่าคนไทยเนี่ยคงกล่าวว่าพวกเขาจะนวดให้หลังเกมและนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเกมนัดนี้ถึงได้ถูก confirm ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า นี่พวกคุณกำลังสับสนอะไรกันอยู่หรือเปล่าถ้าเป็นมวยปล้ำและก็มวยไทยพวกเขาจะสามารถเป็นคู่ซ้อมให้กับเราได้ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นว่า มันไม่ต้องสงสัยเลยว่าเราจะชนะได้ทั้งสองแมตช์แต่มันไม่ได้เป็นอะไรที่ดีมากเลยสำหรับเราไม่ได้คุ้มค่าแก่การรอคอยและก็เสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นได้กับผู้เล่นหลักในเกมเหล่านี้ผมแค่ประหลาดใจว่าเราไม่สามารถหาทีมดีๆมาเล่นด้วยเลยหรือ คุณไม่ควรเล่นกับชาติเหล่านี้เลย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้กล่าวต่อไปด้วยว่าสำหรับการเลือกทีมแบบนี้ผมสงสัยว่าอะไรมันคือหลักเกณฑ์ในการเลือกและเกมเหล่านั้นมันจะให้อะไรกับทีมของเราซึ่งจากตรงนี้คนต่อมานี่ก็ได้มองว่า มันเป็นเกมการแข่งขันที่จะไม่ให้อะไรเลยทั้งสองทีมจะไม่ช่วยเพิ่มคลาสในการเล่นของทีมแล้วก็คลาสของผู้เล่นส่วนตัวก็จะไม่เพิ่มขึ้นด้วย หากมีการกระชับมิตรแบบนี้บ่อยๆระดับการเล่นของเราก็จะลดลงตาม ตอนนี้เรามีผู้เล่นที่จะสามารถยกระดับขึ้นเรื่อยๆได้อยู่ในทีมแต่คุณกลับเอาทีมเหล่านี้มาจากไหนเล่นกับหมู่เกาะแฟโรซะอย่างดีกว่าแต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์แย้งว่า นี่มันเป็นเกมที่เหมาะสมแล้วที่ใช้ในการเตรียมทีมนะเราควรเล่นกับทีมอย่างอิตาลีอย่างนั้นหรือเมื่อเรามีเกมอย่างเป็นทางการรออยู่ในอีกสามวัน เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาให้เหตุผลถึงการอุ่นเครื่องกับมองโกเลียและก็ทีมชาติไทยด้วยว่านี่มันไม่ใช่เกมที่ใช้เพื่อยกระดับการเล่นแต่ว่าเป็นเกมในเชิงจิตวิทยาก่อนการแข่งขันแมตช์ระดับนานาชาติกับทีมที่แข็งแกร่งมันเป็นธีมของเกมที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการยกระดับการเล่น แต่ว่าคนต่อมาก็ยังได้มาบ่นต่อไปว่า การเล่นกับทีมเหล่านี้มันจะให้อะไรกับเรา นอกเหนือจากอาการบาดเจ็บ แต่ว่าจากตรงนี้ชาวจอร์เจียคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาคอมเมนต์อธิบายต่อไปอีกว่า เราจะเจอกับทีมชาติมองโกเลีย สาม วันก่อนเจอกับทีมชาตินอร์เวย์ มันจะเป็นการเล่นกับทีมอ่อนเพื่อฝึกซ้อมก่อนเกมนัดสำคัญ มันจึงถือว่าเป็นการทดสอบที่ดีแล้วก็สามารถลองอะไรใหม่ๆได้ ส่วนเกมกับทีมชาติไทยก็จะเล่นกันก่อนเจอกับทีมชาติไซปรัส เราเล่นกับทีมเหล่านี้เพราะว่าเราต้องการเรื่อง winner psychology ที่จะมีก่อนเจอกับทีมที่แข็งแกร่ง ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาวจอร์เจียที่มีต่อโปรแกรมการอุ่นเครื่องทั้งสองแมตช์นี้ของพวกเขาที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังเล็กๆน้อยๆกันในคลิปนี้ซึ่งโดยรวมแล้วก็พอที่จะเข้าใจได้ครับที่ส่วนใหญ่พวกเขาจะรู้สึกผิดหวังกับโปรแกรมการอุ่นเครื่องในลักษณะนี้แต่สำหรับทีมชาติไทยของเราแล้วนี่ถือเป็นโอกาสที่ดีเลยในการได้พิสูจน์มาตรฐานของฟุตบอลชาติเรากับทีมในยุโรปแบบนี้แม้ว่าพวกเขาจะเป็นเพียงแค่ชาติเล็กๆในยุโรปก็ตามทีแต่ทีมอย่างจอร์เจียนี้ก็มีนักเตะที่เล่นอยู่กับทีมอย่างนาโปลีและก็เคยเอาชนะทีมชาติสวีเดนมาแล้วในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในครั้งล่าสุดจึงน่าจะถือว่าเป็นบททดสอบที่ดีมากๆสำหรับทีมชาติไทยของเราก่อนที่จะลงเล่นในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียในรอบที่สองโดยโปรแกรมการอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการของทัพช้างศึกของเรานั้นนอกเหนือไปจากการจะเดินทางไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติจอร์เจียในวันที่ สิบสอง ตุลาคมแล้วในอีก ห้า วันให้หลังก็ยังจะมีโปรแกรมการเดินทางไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติเอสโตเนียในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมอีกด้วยซึ่งถือได้ว่าเป็นโปรแกรมการอุ่นเครื่องในยุโรปของทีมชาติไทยที่น่าสนใจเป็นอย่างมากแต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ถ้ามีความบกพร่องในการแปลหน้าตรงจุดใดผมเองก็คงจะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ